ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาต่อกันใน part ที่สิบนะ จาก part ที่แล้วเราได้อาทาสีร้านไปเป็นสีขาวนะ แต่มันก็ออกดูครีมครีมใช่ไหม ไม่ได้ขาวมาก แต่ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็เดี๋ยว part นี้เราก็จะมาขยายโกดังแล้วกัน เพราะว่าจากที่ดูแล้วในโกดังมันแคบไปนะ ตรงนี้อะเวลาเราเดินมาตรงนี้ เราจะเอาของใช่ไหมมันเอาไม่ถึงนะ เวลาของมันอยู่ข้างในอะคือมันเอาไม่ถึงจริงๆ โอเค เดี๋ยวนี้เรามามาขยายโกดัง อ่า ราคาอัปเกรดอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะ ก็ได้สี่คูณสี่เลย แล้วก็จัดมาเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะว่าตรงไหน โอ้ มันอยู่ตรงนี้ โอเค ก็เดี๋ยวเราเพิ่มชั้นวางมา ชั้นวาง ราคา สองร้อย บาท เมื่อกี้เขาบอกว่าถ้าเราจะจ้างพนักงานมาเพิ่มมันต้องเอาชั้นวางเท่าไหร่นะ การจ้างงานต้องเป็น สิบสาม เลยนะ อ่า เรายังไม่เอานะ เอาประมาณนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูใบอนุญาตสินค้าแล้วกัน อันนี้จะเป็นพวกอาหารแช่แข็งใช่ไหม อ่า งั้นเราก็เอาเรียงกันไปแบบนี้เลย งั้นก็เอาอันนี้มาก่อนหนึ่งอัน ไปดูนะว่ามีอะไรบ้าง สินค้าที่มาเพิ่มใหม่ก็น้ำผึ้ง ไม่ใช่ไหมถูกแล้วน้ำผึ้ง พาม อะไรวะ พามีซานซิส แล้วก็มอสซาเล่ ลาซิส ลาซิส อะไรวะแปลเป็นไทยอะไรไม่รู้ โอเค ก็มีสินค้ามาเพิ่มหกชิ้นนะ อันนี้ก็มีไว้ในตู้เย็นหนึ่ง อันนี้เป็นไข่ไก่สี่ฟอง ตู้เย็นเหมือนกัน นี่ชั้นวาง ชั้นวาง ชั้นวาง โอเค เดี๋ยวเราซื้อเฟอร์นิเจอร์มาเพิ่มนะ เฮ้ย เมื่อกี้มันอยู่ในตู้เย็นใช่ไหม อ่า เดี๋ยวนะ ถ้าเป็นไอ้อะไรวะ แบบนี้ตู้โชว์ไหม ไอ้พวกไข่พวกนี้ตู้โชว์ไหม เดี๋ยวเราเอาชั้นวางเล็กมาก่อนนะ จะเอาวางไว้ตรงด้านหน้าร้านนะ เอามาสองอัน อันนี้ขอเปลี่ยนสีหน่อยนะ เอาเป็นสีนี้แล้วก็เอามาสองอัน ร้อยเจ็ดสิบบาท อ่า โอเค เดี๋ยวเราเปิดร้านเลย ให้เด็กๆจัดของไป อ่า ประมาณนี้ ตรงนี้มันก็จะบังร้านไปไหม เออ มันไม่ได้อ่ะทุกคน ทำไงดี เอามาแล้วอ่ะ ว่าจะไว้ตรงนี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไร วางได้ วางได้ ลองวางดู อ่า ตรงนี้ถือว่าได้นะ แล้วก็เดี๋ยวเอา เป็นตู้โชว์ของที่เราว่าเราจะขายเลยนะเมื่อกี้ เออ เอาไว้ในตู้เย็นตรงนี้ก่อนละกัน พวกทูน่าอะไรอย่างนี้นะ แต่ที่จริงมันต้องแยกตู้นะ พวกทูน่าอะไรอย่างนี้ หรือว่าเราเอาตู้โชว์มาไหม ตู้เย็นโชว์อ่ะ อ่า ตู้เย็นโชว์มาหนึ่งอัน อันนี้ราคาสองร้อยบาท อันนี้ร้อยห้าสิบนะ เราก็เอาแบบนี้เลย สีฟ้า อ๋อ มันจะพอดีเลยนะทุกคน โอเค ถือว่าตรงนี้สวยเลยทีเดียว ตรงนี้เดินเข้ามาในร้านก็จะมีชั้นวางไว้โชว์ของอะไรอย่างนี้นะ อ่า แล้วก็เดี๋ยวสั่งสินค้ามา สินค้าที่มาใหม่เมื่อกี้ก็จะเป็นเอาน้ำผึ้งมาหนึ่ง อย่างละหนึ่งก่อนละกัน อ่า แล้วก็เราต้องมีชั้นวางไว้ในโกดังอีกที่หนึ่งนะ มันสำคัญอยู่พอสมควร สำคัญเลยแหละ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมขอเอามันมาจัดไว้ชั้นวางก่อน เดี๋ยวลูกน้องมันจะวางมั่วนะ วางไว้ตรงนี้ก่อนไหม อ่า วางไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวผมเอามาไว้ก่อนว่าไว้ควรไว้ตรงไหน อันที่มันเป็นกล่องใหญ่ก็จะไว้เก็บได้สองที่นะ หนึ่ง แล้วก็สอง โอเค พวกกล่องเล็กอย่างนี้ก็วางไว้ชั้นละชิ้นนะ เฮ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ไว้ข้างบนแล้วก็อันนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวเราเอาไปจัดนะ นี่คือทูน่าใช่ไหม ทูน่าสามารถไว้ในตู้นี้ได้ นี่แต่มันเก็บไว้ เก็บได้นิดเดียวนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ คุณอย่าเพิ่งซื้อดิ อ้าว เราไม่เราเราเราพูดอะไร <laughs> เรายังไม่ได้กำหนดราคา สามห้า เดี๋ยวนะ คุณหยิบเอา หยิบเอาเลยนะ อะไรกันเนี่ย เออ เราไม่ยังไม่ได้กำหนดราคานะ อย่าพึ่งดิ เดี๋ยวนะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งต้องไว้ในชั้นวาง ต้องไว้ในชั้นวาง อ่า น้ำผึ้ง เดี๋ยวนะ ต้องมีชั้นวางใหม่เนาะ เออ นี่ไง เราเอามาแล้ว เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งนะ อย่าพึ่งซื้อนะ ยอดวางก่อนนะ เท่าไหร่ สิบเอ็ดจุดสอง อันนี้เป็นเหมือนอะไรอะ่ะ เดี๋ยวนะ อย่าพึ่งนะ เขายืนอยู่ตรงนี้ ใส่ได้ไหม เขาบอกว่า เฮ้ย เขาบอกว่าอะไรวะ ต้องวางสินค้าใน ในตู้เหรอ อ๋อ นี่เป็นของในตู้นะ เดี๋ยวทุกคน เดี๋ยวนะ ขอปรับราคาก่อนนะ ห้าจุดหนึ่ง โอเค แล้วก็อันนี้เป็น อันนี้จะวางในชั้นวางนะ ชั้นวาง หืม อ๋อ เป็นของในตู้เย็นเหรอ เดี๋ยวนะใจเย็นนะ เมื่อกี้เราดูแค่มีแค่ทูน่าไม่ใช่เหรอ ฮะ เมื่อกี้มันมีแค่ทูน่านะ อันนี้ อันนี้น่าจะวางในชั้นอีกเหรอ ไม่มั้ง ในตู้เหรอ หรือในชั้นวาง อ๋อ นี่คือชั้นวางนะ โอเค วันนี้ก่อนนะ ขอปรับราคาก่อน สิบสอง สิบสอง บาทเลย โอเค มืดละ มืดละ เปิดไฟก่อน ตอนนี้ลูกค้าของเราในร้านก็เยอะนะ ถือว่าร้านเราเป็นที่นิยม ในชุมชนแห่งนี้นะ เพราะว่าร้านเราก็ไม่มีคู่แข่ง เดี๋ยวนะ ตรงนี้อันนี้สั่งมาเพิ่ม วิขายดีมากเลยทูน่าเนี่ย ตรงนี้ก็มืดเดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะ ทูน่าขายดีนะ ก็เอาที่เอา <laughs> ที่เราได้อัปเกรดมาเมื่อกี้ก็เอามาอย่างละหนึ่งเลย ให้เขาจัดไปนะ เดี๋ยวคอยเช็คสินค้าว่ามีอะไรขาดหรือเปล่า อันนี้อะไรครบนะ แล้วก็อันนี้ขาดนะ ที่เป็นเกี่ยวกับอะไรวะ สเปรย์อะไรเนี่ยแหละ สักอย่างเนี่ยแหละ สเปรย์ทำความสะอาดนะ เอามาสองเลย โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ เดี๋ยวเช็คของก่อนนะ ว่าขาดอะไรบ้าง อ่า ข้าวก็หมดนะ ข้าวกับกระดาษทิชชู่ก็หมด โอ้ ขายดีเหมือนกันนะเนี่ย เอ้ย มันเกินสามทุ่มแล้วว่ะ อ่า โอเค ตอนนี้ลูกค้าร้านเราก็เหลืออยู่หนึ่งคน <laughs> โอเค ตอนนี้ร้านเราลูกค้าก็เหลืออยู่หนึ่งคนนะ ในร้านนะ อ่า เดี๋ยวเราปิดร้านก่อนเลย โอเค เขาบอกว่ากระดาษทิชชู่หมดนะ เอาเมื่อกี้เรายังไม่ได้สั่งมาใช่ไหม โอเค ไปต่อกันวันพรุ่งนี้นะ โอเค ก็วันนี้เขาบอกว่าราคาไข่ เอ้ย นม แล้วก็ไข่แปด แปดฟองขึ้นราคานะ นมลดราคา เดี๋ยวไปดูราคาก่อน ราคาขึ้นเป็นสี่บาทเลย แล้วก็นมลดราคา เหลือแค่ หนึ่งจุดเจ็ด อ๋อ ก็โอเคนะ เดี๋ยว อันนี้เขาไม่เก็บหรอ เหลือชิ้นหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรหมดนะ ทิชชู่ใช่ไหม อ่า เดี๋ยวเราสั่งมา อย่า สองเลย สามเลยก็ได้ สี่เลยอะ <laughs> เดี๋ยวอันนี้เท่าไหร่ สาม โอ้โห สี่ชิ้นร้อยหกสิบกว่าบาท แล้วก็เดี๋ยวอะไรอีกนะ ขนมปังก็หมดนะ เดี๋ยวเราเช็คเลย มีขนมปังหมด แล้วก็ชาหมด น้ำอัดลมหมดทั้งหมดเลยนะ เดี๋ยวนะ อันนี้เข้ามาอยู่ มาวางไว้ทำไมตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ออก แล้วก็ขนม ขนมครบนะ พวกชา ขนมปังสอง แล้วก็น้ำอัดลมทั้งสองหมดนะ ขนมปังเอามาสี่เลย แล้วก็ชาก็สี่ อะไรอีกนะเมื่อกี้ น้ำอัดลมหมด เฮ้ย อันนี้มันไม่ใช่นี่ อันนี้หมด อันนี้หมด อันนั้นก็น่าจะหมดนะ สองร้อยแปดสิบกว่าบาท เดี๋ยวนะ เราช่วยเขายกเข้ามาเก็บข้างในก่อนนะ อ่า แล้วก็เก็บ เก็บตรงนี้นะ อ่า โอเค เดี๋ยวเปิดร้านเลย อ่า เปิดร้านละ ก็วันนี้ก็อากาศดี ถือว่าอากาศดีนะ ก็ดีอยู่ทุกวัน อ่า อันนี้ไว้ตรงไหนอ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราก็มาไว้นี่ เดี๋ยว เออ ไว้ตรงนี้ อ่า แล้วก็ อันนี้เป็นชา เอ้ย ใช่ดิ ชา เอาอะไรมาเพิ่มไหมหรือว่าเราจะเติบโตร้านก่อนในราคา สองพันหกร้อย เราเติบโตร้านก่อนไหม เพราะว่าในร้านมันดูแคบไปนะอ่าเราเติบโตก่อนนะเขาขยายตรงไหนให้อ่ะ อ๋อขยายตรงหลังเฮ้ยไหนขยายตรงไหนอ่ะ อ๋อขยายไปโซนนูนเลยนะ โอ้โห อ่าแล้วก็เดี๋ยวนะขาดอะไรอีก ทิชชู่สองอันนี้เป็น ก็ขาดเยอะเหมือนกันนะพวกของใช้เกี่ยวกับอันเนี้ย เนี่ยพวกผลิตภัณฑ์อะไรแบบเนี้ย ก็มาอย่างละสองเลย น้ำยาล้างจานก็ขาดอันนี้ก็ขาด โอเคสามร้อยกว่าบาทเลยนะแค่นี้เอง เปิดไฟก่อนมืด อ่าเดี๋ยวเติมให้นะอันนี้อันนี้เติมไปเมื่อกี้นี่เองใช่ไหม ก็ไปเก็บไว้เหมือนเดิมสไปซ์ เปิดไฟละเดี๋ยวไปเปิดไฟในร้านก่อนมืดมาก อ่าโอเค ตอนนี้ร้านเราก็ลูกค้าถือว่า ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะเดี๋ยวหลังประมาณแปดโมงขึ้นไปอ่ะลูกค้าเยอะเลย มีทิชชู่มีอยู่ ก็ไปเก็บไว้ในโกดังในคลังเหมือนเดิม อ่าเก็บไว้ นี่ก็เป็นน้ำยาล้างจานเดี๋ยวนะมีหรือเปล่าหรือว่ายังไม่ได้เติม ลูกน้องเติมยังเติมเต็มละหรือว่าเอาไว้ตรงนี้อีกชั้นหนึ่งไหมเพราะว่ามันเล็กเกินไปเนาะ นะมันว่างก็เติมไปเถอะเขี่ยเติมของอ่ะ โอเคครบ อันนี้อันนี้อะไรอ่ะขาดอันนี้คือขาดนะเดี๋ยวนะผมดูก่อนนะ มันเป็น แยมใช่ไหม ไอ้ไม่ใช่น้ำผึ้งดิเอามาสองแล้วกันขายดีอยู่นะ อันนี้ทูน่าล่ะทูน่ามาหนึ่ง อ่าโอเค น้ำผึ้ง เชิญครับคุณลูกค้าเชิญครับ วางไว้ตรงนี้เลย อ่าลูกค้าถือว่าเข้าตอนดึกนะตอนนี้ก็เก้าโมงกว่าแล้ว ลูกค้าถือว่าวันนี้ก็เนี่ยเป็นแบบนี้ทุกวันนะ เข้าตอนดึกทุกวันเลย เป็นแบบนี้แหละลูกค้าตอนนี้ก็ตรงนี้มันมืดมาก ลูกค้าก็จะประมาณนี้ทุกวันของทุกวันเลย ห้องเก็บของเราก็ขยายใหญ่ขึ้นนะ อ่าตอนนี้คุณลูกค้าก็เหลืออยู่ในร้านหนึ่งคนเป็นเวลาสามทุ่มแล้วคุณลูกค้าก็ขอให้กลับบ้านเดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ โอเค อี พี นี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วไปเจอกันใน อี พี ที่สิบเอ็ดใช่ไหม อ่าไปเจอกันใน อี พี ต่อไปนะก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยก็ดี <laughs> โอเคงั้น เจอกัน ใน อี พี ต่อไป